สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทำเป็นวงจรวิพากษ์นะครับสำหรับ วงจรง่ายๆนะครับ สำหรับ ฝึกซ่อมนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือผมต้องการให้เพื่อนช่างนะครับ เริ่มทำการซ่อมนะครับ ดูวงจรเป็นวิเคราะห์วงจรได้นะครับ มันก็เป็นจงวงจรง่ายๆนะครับ เราต้องเริ่มต้นจากวงจรที่มันง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะครับ เราจะมาไล่วงจรแบบยากๆไปไล่ schematic diagram บางทีมันไม่เข้าใจ นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยมันก็คือเป็น วงจรนะครับ ชาร์จมือถือนะครับ ก็เป็นวงจรธรรมดาธรรมดาหนึ่งแต่นี้มันก็มันมีประโยชน์นะครับ ก็คือเราเอามาวิเคราะห์วงจรได้นะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ มันมีหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ซีกระป๋องอยู่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าซีกระป๋องมันบวม โอเค เรารู้แหละมันเสียนะครับ แต่นี้เราจะมาดูว่าหลักการทำงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ การซ่อมก็ไม่ยากครับ ถ้าเรา เห็นแต่นี้เราก็นะครับ เราก็เปลี่ยน C ไปนะ แล้วเราก็จะไป test ใช่ไหมแต่แต่จะพึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะ test เนี่ยต้องต้อง test ดูเรื่องว่ามัน ลัดวงจรอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับไอ้ภาค switching ทั้งหมดนะครับ เวลามาซ่อมมาหาเราเนี่ย เราต้องวัดค่าความต้านทานมันก่อน คือวัดโอห์มก่อนนะ อย่าเพิ่งจ่ายไฟให้มันนะครับ วัดว่ามันช็อตไหมนะครับ แล้วก็ดูลักษณะในภาพรวมของตัวมันด้วยว่ามันมี รอยไหม้รอยแตกของอุปกรณ์ไหมนะครับ ดูรอบๆตัวมันก่อนนะ ถ้ามีเนี่ย ให้เช็คนะครับว่ามันเสียหายหรือเปล่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ วัดค่าความต้านทานมันก่อนนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ามันไม่มี ไอ ซี พี ดี เอ็ม นะครับ เป็นแบบ Self Oscillator นะครับ เรามีเห็น C ตรงไหนแล้วก็วัดคอม C นะครับ แต่ว่าเราต้อง discharge ออกก่อนนะ เรามาเช็คมิเตอร์ก่อนนะครับ โอเค อันนี้นะครับมันไม่ขึ้นนะครับ สลับดูซิ นะครับ สลับสายดูนะมันขึ้นไหม ขึ้นไม่เท่ากันนะครับ ไม่ช็อตนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา วัดตรงฝั่ง output นะครับ ตรง C ที่มันบวมๆเนี่ย ว่ามันช็อตกันไหมนะครับ ดูจากสายตาเนี่ยมันไม่มีตัวไหม้เลยนะอาจจะไม่ช็อตนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ อ่า ไม่ขึ้นนะครับ สลับข้างกันดูโอเคขึ้น แบบนี้ถือว่าไม่ช็อตนะครับ มันขึ้นเป็นค่าไดโอดธรรมดานะครับ ทีเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายนะครับ หลักการของมันก่อนนะครับ ถ้าเบื่อก็นะครับ หรืออะไรเงี้ยก็ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะต้องมาอธิบายในส่วนของไอ้เจ้าระบบการทำงานของ self oscillator นะครับ ถ้าเราเข้าใจมันนะครับ เราก็จะซ่อมมันได้ง่ายนะ ครับ ก็เดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ เป็นชาร์ตนะครับ การทำงานของมันสักแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวระบบ Schematic Diagram ของระบบแบบ Self Oscillator นะครับ มันจะไม่มี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ก็คือ Pulse Width Modulator มันไม่มี มันอาศัยเรื่องการป้อนกลับของสัญญาณนะครับ จากหม้อแปลงเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีขดลวดอยู่สามขดนะครับ ขดแรกก็คือขดสร้างแรงแม่เหล็กนะครับ เป็นขดหลัก ขดที่สองคือขดขดนะครับ ปล่อยไฟออกไปนะครับ ขดที่สามคือขดป้อนกลับนะครับ มันจะมีอยู่สามขด ถ้าเราพลิกปริ้นมาดูเราจะมีมันจะเห็นอยู่ประมาณหกขานะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นระดับเป็นแบบอื่นนะ เป็นมี ไอ ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม มันอาจจะมีแค่สองขาก็ได้ครับ สองขาหลักตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นแบบทั่วไปแต่ไฟแบบคอมพิวเตอร์มันก็จะมีตัวป้อนกลับนะครับ เข้ามาหาตัว MOSFET ตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ไฟ สามร้อย ที่เข้ามาจาก Bridge Rectifier นะครับ จะผ่านเข้ามาผ่าน L ผ่าน R เข้ามานะครับ แล้วทีนี้มันก็มาไหลเข้าในขดลวดนะครับ เห็นไหมพอไหลเข้ามาในขดลวด ไฟจะมารอที่ตัว MOSFET แบบ N channel นะครับทีขณะเดียวกันนะครับ จะมีไฟไหลผ่านเจ้า R ตัวนี้มาเหมือนกันนะครับ ไหลผ่าน R ตัวนี้มา มันจะทำให้ MOSFET นี่มันนำกระแส เพราะนำกระแสนะครับ มันก็สร้างเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ เกิดเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ย เกิดขึ้นนะครับ มันเกิดขึ้นทั้งแกนนะครับ เส้นแรงแม่เหล็กนะ พอหลังจากแล้วนะครับ เจ้า C ตัวเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ย มันก็เริ่มนะครับ เก็บประจุนะครับ เก็บประจุ เก็บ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 ไปนะครับ แล้วมันก็จะเอาไฟจากตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ เข้ามา เป็นไฟบวก เพิ่มเพิ่มเข้ามาไหลผ่านนะครับ เจ้าตัว ตัวตัวนี้นะครับ ก็คือตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้ ตอนนั้นอะที่มันนั่นมันมีพลังงานอยู่นะครับ มันก็เลย จากการเหนี่ยวนำนะครับ มันก็จะวงกลับเข้ามานะครับทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นำกระแสพอนำกระแสปุ๊บไปตัวนี้ก็จะช็อตคืนไปปิดลงกาวนะครับ MOSFET ก็หยุดทำงานนะพอหยุดทำงานปุ๊บมันก็จะมีกระแสเนี่ยไหลป้อนกลับเข้ามานะครับ ป้อนกลับเข้ามา สู่วัฏจักรเดิมนะครับ สู่วัฏจักรเดิม มันก็จะนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะนำมาไฟบวกก็นำมานะครับ เข้านะครับ ขา gate ตัวนี้มันก็ทำการ เปิดสวิตช์อีกนะครับ ให้ ให้พลังงานเนี่ยนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยไหลออกมานะครับก็ ย้อนข้ามไปแล้วมีไฟตกคร่อมแล้วก็ แอล อี ดี ก็สว่าง มันก็จะส่งนะครับแรงไฟจากตรงนี้ที่จาก C ตัวนี้นะครับ ที่มันมีประจุคายประจุมาเนี่ยนะครับ ส่งไฟ เป็นไฟบวกกลับมานะครับ มากด การทำงานของ MOSFET ตัวนี้โดยใช้ทรานซิสเตอร์ ที หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวปิดนะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆ แต่ข้อเสียของมันก็คือนะครับ คุณเห็นไหมว่าไอ้เจ้าตัว MOSFET ตัวนี้มันถูก bias ตลอดเวลานะครับ ส่วนใหญ่ที่มันพังเนาะที่มันพังอ่ะ ก็คือมันช็อตแล้วมันตัวมันระเบิดหายไปเลยนะครับ ก็คือลักษณะของข้อเสียของไฟ buck converter ครับคือช็อตแล้ว MOSFET หายหรือ ไอ ซี พี มันพังไปเลย ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมานะครับมันมาเนี่ยซ่อมระบบ power supply นะครับ ทุกชนิดนะครับ เน้นและทุกชนิดนะครับ มาถึงมือเราเนี่ยอย่าเพิ่งจ่ายไฟไปนะครับ คุณต้องวัดค่าความต้านทานมาก่อน แล้วก็สำรวจ <laughs> ความเสียหายนะรอยร่องรอยของการไหม้การช็อตมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ที่มันมาเนี่ย ร้อยหลักเก้าสิบนะครับก็คือ ช็อตมานะครับ ส่วนไอ้เจ้า C บวม C รั่วนะครับ ที่เห็นเนี่ย มันมาน้อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมันไม่ช็อตนะมันจะร้อนนะครับ ร้อนแล้ว C บวม ทำให้ จ่ายไฟไม่พอหรือว่า ไปเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันใช้การไม่ได้คือมันร้อนจัดเท่านั้นเองครับ ทีนี้ ก็จะมานะครับ นี่ครับ เราก็ใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลหรือมิเตอร์ที่คุณมีนะ วัดความต้านทานทางขาเข้ามาก่อนนะครับ วัดคอม C ที่ผมที่ผมวัดให้ดูว่ามันมีการช็อตไหมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็ไปวัด ทางด้านฝั่งขาออกนะครับ วัดค่าความต้านทานเหมือนกันครับ ถ้า ฝั่งไหนช็อตคุณก็ต้องจุดจุดนะครับว่าไปหาตัวเสียนะครับ ส่วนใหญ่จะมามันจะเสีย ไอ้ตรงแรงไฟเนี่ยฝั่งขาขาเข้าเนี่ยก็คือไฟสามร้อยเนี่ย มันจะชัดครับถ้ามันเสียเนี่ยก็คือมันช็อตแล้วมัน ไอ ซี ก็จะแตกหรือ MOSFET กระเด็นหายไปเลยหรือฟิวส์ขาดนะครับถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะมี พวกไดโอด rectifier นะครับ แล้วก็ MOSFET ส่วนใหญ่จะไปด้วยแล้วแหละครับ ส่วนใหญ่นะถ้ามันผมเจออย่างเงี้ย ผมเตรียมหา MOSFET มาเลยครับเพราะส่วนใหญ่มันไม่รอดนะ พังหมด ส่วนทางด้านฝั่ง output น่ะไม่ค่อยเจอนะว่ามันเสียส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้พวกรูมันนะ พวก ยู เอส บี นะครับ มันจะเสื่อมหรือมันจะหลุดหรือว่าสนิมมันขึ้นเลยแค่ทำนองนี้ครับ ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมมาเปลี่ยน ตัว capacitor สองตัวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา test กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดมาแล้วนะครับ สำหรับตัว เก็บประจุ นะครับตัว capacitor ที่มัน บวมนะ สองตัวนี้นะครับ ทีนี้มัน ถ้าเพื่อนช่างนะครับยังไม่เคยถอดอุปกรณ์นะครับจะเห็นว่ามัน มันเป็นแผ่นปริ้นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็แค่ เอามันออกใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือมันเป็น แผ่นปริ้นแบบ สองหน้านะอย่างนี้เห็นไหมครับเป็นสองหน้าอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับเพราะมันมันถอดยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสองหน้าครับเพราะเวลาเราเอาตะกั่วด้านนี้ออกนะครับ เอาตะกั่วด้านนี้ออก มันก็จะมีตะกั่วอยู่อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ เวลาเราออกเนี่ย ไม่ใช่ดูดตะกั่วอย่างนี้ครับทีต้องเติมตะกั่วลงไปนะครับเติมตะกั่วให้ไปเยอะๆเลย นะครับเติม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 แล้วเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมานะครับ เนี่ยแบบนี้เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับเนี่ยปริ้นหน้าที่หนึ่งนะครับนี่แล้วมันมีนี่ เป็นพวกอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี นะครับที่มันวางอยู่เนี่ย บางตัวมันก็จะทะลุลงไปนะครับ พวก ซี พวกนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ที่มันแบบนี้นะครับมันถอดลำบากนิดนึงนะครับถ้าเป็นปริ้นสองหน้านะแต่ว่าถ้าเป็นปริ้นหน้าเดียวเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับมันถอดได้ง่ายๆมันจะไม่มีปัญหาพวกไอ้ที่เป็นพวก ไอ ที พี ที นะครับในที่มันอยู่ในตู้เชื่อมอะแบบนั้นนะ ตะกั่วมันจะใช้เยอะแล้วก็เป็นปริ้นสองหน้ามันจะถอดยากนิดนึงอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับเนี่ย ผมก็จะมีนะครับเป็นตัว tester อยู่ ก็มีหลอด แอล อี ดี นะครับ นี่แบบนี้เลย ครับเนี่ย เดี๋ยวก็ไป เสียบไฟดูนะครับ อันนี้ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับสำหรับที่เพื่อนช่างนะเพิ่งหัดซ่อมมานะ ซ่อม switching นี่อันตรายนะครับบางทีเนี่ย ถ้าเรายังไม่คล่องนะครับ โอกาสที่จะ ไฟดูด ก็มีเยอะนะครับหรือมัน ซีระเบิดนะครับไหม้อย่างนี้ มันมีโอกาสสูงนะครับ ถ้าเรายังไม่ชินเนี่ยก็ผมยัง ยังไม่แนะนำนะครับให้ท่าน ฝึกซ่อมนะครับสำหรับพวก switching ไฟสูง อลองหัดซ่อมพวกเล็กๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กแหละ นะมันติดแล้วนะครับ นี่ครับใช้ได้ละ หลังจากที่ผมเปลี่ยน นี่เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เป็น ยู เอส บี tester ที่ผมจะซื้อมาไว้สำหรับ test พวก อุปกรณ์เหล่านี้เห็นตัวมันกระพริบกระพริบนี้ มันไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันเป็นเกิดจาก หลอด นีออนที่ผมเปิดนะครับ ถ้าหากว่าถ้าผมปิดนะครับ มันก็จะ ไม่กระพริบเห็นไหมครับเนี่ยไอ้ที่จ้าๆนี่คือหลอด แอล อี ดี นะครับ แต่ถ้าผมเปิดนะครับเป็นหลอด ฟลูออเรสเซนต์นะครับ เป็นหลอดรุ่นเก่าเนี่ย มันจะกระพริบตามค่าของไฟบ้านนะครับ นี่นะ เท่านั้นเองนะครับ ครับยังไงนะครับก็ อาจจะมีนะครับ อาจจะง่ายไปบ้างนะครับ หรือยากเกินกว่าเข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามา ปนๆกันนะครับ เพราะว่า ผมเข้าใจนะครับ การ ไล่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็การเข้าใจวงจรแบบ block diagram เนี่ย มันต้องสร้างความเข้าใจขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าท่านผ่านตรงนี้ไปได้นะ ซ่อมไอ้ชุดพวกนี้ได้เนี่ย ท่านก็จะสามารถนะครับ ไปต่อยอดได้นะครับ หรือจะไปโรงเรียนนะครับ ต่อยอดจาก อาจารย์ท่านอื่นเนี่ยก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เพราะว่านะครับ เราต้องอาศัยเวลาการฝึกฝนนะครับ การวิเคราะห์อย่างเงี้ยให้คล่องก่อนนะครับ พอเวลาไปโรงเรียนเนี่ยแป๊บเดียวครับ แต่ผมไม่เคยโรงเรียนที่ไหนนะ ผมอาศัยเนี่ยแหละครับ ไม่ใช่ครูพารักจำด้วยนะ อาศัยที่ว่าอ่านวงจร schematic diagram ทุกวันนะครับ แล้วก็ ฝึก ความชำนาญเรื่องการใช้เครื่องมือ นะครับ แล้วก็ใช้ ตะกั่วใช้หัวแรงนะครับ แล้วก็ใช้พวกระบบ power supply แล้วก็การวิเคราะห์การอ่านค่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ใช้เวลาเวลาก็ค่อนข้างจะนานครับ เป็นปีนะครับ กว่าจะทำได้ แบบนี้ ผมสำหรับผมเนี่ยประมาณเป็นปีแหละ กว่าจะคล่องนะครับในเรื่องความชำนาญอีกเรื่องหนึ่งครับไอ้เรื่องยกวางอุปกรณ์ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ฝึกการใช้หัวแรงนะครับ อ่ะยังไงผมก็ขอนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยอาจจะมียากๆมา มานำเสนอนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นง่ายๆครับ ให้ลองไปฝึกซ่อมเล่นก่อนดูนะครับผม ครับ สวัสดีครับ